วันนี้มีวัยรุ่น Honda นะครับ เป็น Ohlins version นะสวยงามนะมี Ohlins ติดตั้งมาจากด้านหลังนะโช้คด้านหน้าก็ยังเป็นเดิมอยู่ ที่แรกผมเข้าใจว่าจะเป็น Ohlins หน้าหลังนะปรากฏว่าไม่ใช่นะครับได้จับคันแรกเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับเซตใหม่นะทั้งหน้าทั้งหลังเลย มาดูต่อนะโช้คหน้านะครับสปริงเดิมนะครับคอนเซ็ปต์ผม <coughs> ทำน้อยต้องได้มาก ฟังดูเหมือนบ้านะ <laughs> มีที่ไหนทำน้อยได้มาก มีที่นี่นะครับ เพราะว่าเราโดนต้มตุ๋นมาเยอะนะไหมเราก็สมัยเราเป็นเด็กน้อย เราก็ไม่อยากให้เพื่อนๆโดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อย่าอย่าไปทำไม่ดีใส่ใคร เพราะว่าของพวกเนี้ยคนพวกเนี้ย มิจฉาชีพพวกเนี้ยเราเจอได้ตลอดชีวิตแต่ว่าเราจะรู้เท่าทันเขาหรือเปล่า อยู่มาจนหัวงอกแล้วผมยังโดนอู่รถตู้โฟล์กเลยนะครับ แถวลาดปลาเค้าเปลี่ยนอะไหล่ที่ดีออกใส่อะไหล่ใหม่เข้าไปเฉยเลยเก็บตังค์ทั้งๆที่มันมันไม่จำเป็นทั้งนั้น มันควรจะมีแต่งานงานบริการงานหาปัญหา ไม่ใช่แบบมาหลอกขายของแบบนี้ผมไม่ชอบนะครับ ก็เดี๋ยว setting ใหม่นะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะเราเสร็จด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ โช้คก็จะนุ่มนวลนะครับ ดีกว่าเดิมแน่นอนนำมาประกอบใส่รถนะครับ จากนั้นก็ทำการไขคอ น็อตแผงคอนะครับ เบอร์สิบสี่นะครับแล้วไขแบบ sequential นะครับ เรียบร้อยนะสำหรับโช้คหน้านะครับ เดี๋ยวไปเซ็ตโช้คหลังกันต่อครับ
ก็ปรับเซตค่า sag นะฮะก็ต้องให้เจ้าของรถมานั่งนะครับ แล้วก็ เช็คระยะนะครับ แล้วก็ดูสไตล์การขับขี่นะครับ แล้วก็ปรับเซตค่า rebound compression ใหม่ก็เรียบร้อยนะโช้คก็จะนุ่มนวลนะขอบพระคุณนะครับพี่บิ๊กที่มาใช้บริการที่ร้านของเรา